ครับลูกค้ามารับรถนะครับ สัมผัสแรกของลูกค้านะครับ เป็นอาจารย์นะครับ อยู่ระโนดนะครับ จังหวัดสงขลาครับ เดินหน้าถอยหลังง่ายๆครับ สัมผัสแรกนะครับ ครับ นี่อาจารย์แตะเบาๆนะครับ เพราะว่าบอกเมื่อกี้ถ้าแตะแรงนี่ท้ายยกเลยนะครับ ไม่ใช่เสียงผิดปกตินะครับ เป็นเสียงปกติของมันเองนะครับถ้าขับไปสักพักสายพานเริ่มยืดเริ่มอะไรแล้วเนี่ย มันก็จะเซ็ตตัวดีขึ้นนะครับ นี่คือผลงานการตัดนะครับ นี่เร่งแค่เกียร์เร่งแค่2 ขีดเองนะครับ เลขประมาณเลข 5ครับเลข5เลข5นะครับ เลข5ครับนี่ผลงานนะครับการตัดนะครับ เนียนๆเลยครับ ตอนแรกอาจารย์บอกว่าจะไม่ต้องลองครับเดี๋ยวไปลองที่บ้านแต่ว่าไหนๆก็มาแล้วก็ ลองขับเลยครับ หน้าบ้านเราก็จะเตียนเพราะลูกค้ามาลองรถนี่แหละครับ ไถตัดก็ได้นะครับ ยาวๆเลยครับ เริ่มจะคุ้นกับระบบเลี้ยวล้อหลังแล้วนะครับ เริ่มจะคุ้นแล้วนะครับ อาจารย์เริ่มจะคุ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องปรับเบาะให้อาจารย์นิดนึงครับ ถ้าอยู่ห่างเกินไปนะครับ ปรับได้นะครับ นี่ไม่ได้เร่งเครื่องหนักเลยครับ ฟังเสียงเครื่องก็รู้ครับ เร่งเบาๆเลยนะครับ ไม่ถึงขีดกลางเลยนะครับไม่ถึงขีดกลางเลยนะครับ ถอยหลังตัดได้สบายๆนะครับเดินหน้าตัดถอยหลังตัดได้นะครับ เริ่มคล่องแล้วครับอาจารย์เริ่ม แฮนด์ปรับซ้ายปรับขวาได้แล้วครับเริ่มคล่องแล้วครับ เริ่มคล่องกับระบบเลี้ยวล้อหลังแล้วนะครับ นะครับ เริ่มคล่องแล้วครับอาจารย์เริ่มคล่องแล้วครับ ถ้าเราเหยียบลงเต็มหน้าจริงๆสายพานมันจะไม่มีเสียงดังนะครับแต่นี่อาจารย์แตะๆเฉยๆนะครับกลัวว่าล้อเจอว่าท้ายมันจะกระดกยกขึ้นนะครับ ครับลูกค้าทำการลองรถก็ผมสนามหน้าบ้านผมก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับเอาไว้ลูกค้าลองรถนะครับ นี่อาจารย์เข้าไปชนเลยนะครับ ไปถึงนะครับไม่ชนนะครับ ขับไม่ง่ายครับขับไม่ง่ายครับ คือเป็นขวัญใจวัยเกษียณเลยนะครับรถตัดหญ้าผมนะครับรุ่นนี้ทั้งนั้นครับ อันนี้ นี่บอกพอแล้วใช่ไหมครับบอกพอแล้ว <laughs> อาจารย์กำลังเพลินครับอาจารย์กำลังเพลิน บอกพอแล้วครับพอแล้วครับโอเคครับ กำลังเพลินนะครับกำลังเพลิน โอเคไม่ยากครับไม่ยาก ได้ไหมครับอาจารย์ครับได้ไหมครับได้นะครับ โอเค ครับปลายทางที่สงระโนดสงขลานะครับคันนี้ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับ